แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ DeedaPachim กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูจากเต้าหู้ไข่โฮมเมดที่เราเคยทำเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ หากใครอยากดูวิธีการทำเต้าหู้ไข่ก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่า เต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมและวัตถุดิบที่เราจะทำกันในวันนี้ก็มีเต้าหู้ไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ไข่โฮมเมดนะคะ ที่เราทำกันไว้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ กระเทียมสับนะคะ พริกจินดาสับละเอียดค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำเต้าหู้ไข่นะคะของเราไปชุบบนแป้งนะคะ คลุกบนแป้งค่ะ ก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ หลังจากที่เราเอาเต้าหู้นะคะ มาคลุกแป้งแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเต้าหู้ค่ะ ไปทอดในน้ำมันนะคะ ตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเต้าหู้ลงไปค่ะ หลังจากเราทอดเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพริกใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยเต้าหู้ค่ะ แล้วก็มาปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เมนูเต้าหู้ไข่ทอดพริกเกลือของเรานะคะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ แบบนี้เลยหน้าตาน่าทานมากสีเหลืองอร่ามตัดด้วยสีแดงของพริกนะคะ อื้อหือ หอมมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ นี่ค่ะ เต้าหู้กรอบมากเลย อืม
Wow.
เต้าหู้นะคะ ก็จะมีความกรอบนอกแล้วก็เนื้อนุ่มละมุนข้างในนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็มีหอมกลิ่นกระเทียมแล้วก็แบบมีความเผ็ดของพริก แล้วก็จะแบบมีความกลมกล่อมของไอ้ตัวเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็เมนูนี้นะคะ หากใครถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูเด็ดๆในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ DeedaPachim ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
DeedaPachim